Like a broken soul in a wonder.
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel คิดซนนะครับ ฟุตบอลนั้นอยู่ทุกที่สำหรับทัศนคติของเฮดโค้ชช้างศึก U14 ปีจากเอ็กโคโน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โชว์ภาพการเดินทางหาแข้งพรสวรรค์ไม่เว้นแม้แต่ฟุตบอลริมทางใต้สะพานตากสินซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียเฮดโค้ชช้างศึกทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ขณะเดินทางไปสเกาต์นักเตะช้างเผือกจากสตรีทฟุตบอลใต้สะพานตากสินซึ่งกุนซือหนุ่มจากเอ็กโคโนก็เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจคุมช้างศึกชุด U17 ปี ลุยศึกแอสไพรไตซีรีส์ที่ประเทศกาตาร์เมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ก่อนที่เจ้าตัวจะตระเวนไปดูผู้เล่นจากอะคาเดมี่ทีมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่นักฟุตบอลสมัครเล่นที่เตะกันตามข้างถนน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ไว้ดังนี้นะครับ ผมเดินทางไปทั่วเพื่อเสาะหานักเตะบางครั้งนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สุดก็มาจากริมถนนซาบาดอร์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเอาไว้นะครับ ซึ่งเห็นข่าวนี้แล้วก็น่าชื่นใจแทนเยาวชนของไทยนะครับ ที่โอกาสนั้นเปิดกว้างขึ้น ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Go Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ